เอาละครับจวีดัสสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Angry Birds ภาคสองนะฮะห่างหายกันไปนานเกือบปีแล้วมั้งครับเกมนี้เนี่ยนะผมขอโทษทุกๆคนด้วยนะผมที่ห่างหายไปนานนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นน้องแกกันใหม่นะผมนี่ทีมงานตัวน้อยของเราทั้งหลายแหล่นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยเราก็มาค้างอยู่ในด่านที่หนึ่งร้อยนะครับโอ้ยมีกี่ด่านวะเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วครับ โอ้มีเยอะเลยนะผมโอเคผ่านไม่ผ่านเราต้องมาดูกันนะผมโอเคพร้อมกันแล้ว let's go มาครับในด่านนี้มันก็มีพัดลมพัดลมอยู่ด้วยนะครับ เราต้องใช้น้องหมูก่อนเลยเหรอ น้องหมูเลยเหรอ เอ่อ หมูเลยเหรอโอเคหมูก็หมูวะห้าสี่สามสอง action ไป ฟึบเออ เออยิงเอออีกที <laughs> ได้มาใหม่นะครับน้องหมูตัวนั้น โอเคครับ เรียบร้อยเก็บหมดนะ มายัง wave ต่อไปครับผม wave นี้เราต้องใช้ตัวไหนอะไรยังไงดีวะเนี่ย น้องไข่เหรอ น้องไข่ล้มนะครับโอเคครับน้องไข่ระเบิดเถิดเทิงของเราไปอ่า อะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ด้านหน้าไปนะครับโอ้ได้น้องไข่กลับมาด้วย ดีดีอ่าตรงนี้ต้องเป็นชักกระเดวแก้วนะครับ ห้าสี่สามสองชักไปเลยไปอะ What อะไรวะเนี่ยโอเคครับเรสช่วยหน่อยไปเลยน้องเรสปึ๊บอ่ะ เฮ้ยมันยิงว่ะเฮ้ย ไม่ได้แล้วแบบนี้นะครับต้องนี่ดาวกระจายวงจักรไปเออโดน โดนเข้าไปตายห่าตายโหงหมดพวกเมืองเออ เรียบร้อยครับเหลืออีกหนึ่งตัว เอาเป็นน้องไข่ก็แล้วกันนะครับนะ ไปเลยน้องไข่ฟิวอุ้มเนี่ย <laughs> เรียบร้อย โอเค wave ต่อไปเลยครับเหลืออีกสามตัวอุ้ยได้กลับมาด้วยนะครับเรด โอเคในรอบนี้ต้องใช้ตัวไหนวะเนี่ย ต้องใช้พี่เบิ้มและพี่เบิ้มห้าสี่สามสองพี่เบิ้มต้องโชว์สักหน่อยไปเลยพี่เบิ้มถึงไหมปึ๊บไป เออด้านหน้าเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ด้านหลังว่ะ ด้านหลังนี้ต้องใช้ตัวนี้ได้หรือเปล่าวะ ห้าสี่สามสอง action ไป วกวนครับวกวนอัพ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว อีกหนึ่งตัวต้องเรสแล้วนะครับเรสแล้วตอนนี้ปึ๊บอ่า ประมาณนี้ได้ไหมวะ ไปครับน้องเรสปิ้วฟึบเออหายนะ เรียบร้อย ต่อมาก็เป็น โอ้โหบอมโอ้เจอกับบอสมันเหรอ เอาเอาเดี๋ยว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  บอสมาถึงถึงตกเลย อ่าต้องมาตรงนี้ก่อนใช่ปะ ป๊อปมาป๊อปมาตูมอ่า เป็นไง เอาชิบหายมันไม่ตกนะครับ บ้าและ เอือขอพลังแห่งวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคแล้วครับเราก็ได้พลังแห่งวิดีโอมาแล้วหนึ่งนะ แต่เราได้เจ้าเรสมาวะเฮ้ยโอเคลองดูแบบนี้สิปึ๊บไปเออ ล้มทับใส่มันอ่าตกไหมตกนะตกตกแล้วเออ ตายไหม มันตายหรือเปล่า มันตายไหมเนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อยฮะผ่านมาได้เฉย มันก็ตายไปเราได้สามดาวมาด้วยนะครับโอ้โหดูไอ้ไอ้หน้าหมูเถื่อนดิ บ้าบอ เรียบร้อยครับผมผ่านมาได้ มาครับในด่านที่หนึ่งร้อยหนึ่งเหรอโนแตงไว้ก่อน โอเคครับผมด่านต่อไปกันเลยมารอบนี้เราเอาอะไรไปดีวะเนี่ยยังไม่มีตัวไหนเลยมีอันนี้อยู่อันหนึ่งนะไม่ต้องเอาไปดีกว่าครับผม ไม่ต้องเอาไป มาดูซิว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่ามีทั้งหมดสี่เวฟนะครับอันแรกก็เป็นน้องดาวกระจายก่อนเลยเหรอ ดาวกระจายไว้ด้านหลังก่อนดีกว่านะครับนะไปปึ๊บไปป๊อปมาเออล้มไปซ้านะครับ เออด้านหลังล้มไปให้หมดล้มไปหน่อยไม่ล้มอีกแล้ววะเฮ้ย อะไรกันเนี้ไม่ล้มนะบ้าบอจริง วกวนไปฮะวกวนช่วยหน่อยวกวนน่าจะไม่ถึงว่ะ เอาเป็นน้องไข่เหรอ น้องไข่ตรงนี้ก่อนก็ก็ได้นะไปอ่า ตายโหงไปซะเมือง อีกตัวหนึ่งด้านหลังก็ต้องวกวนแล้วนะครับ ถึงหรือเปล่าวกวน ดูท่าน่าจะไม่ถึงแน่เลยวะเฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย เอ่อห้าสี่สามสองไปครับเสียงกันดูบ้างปึ๊บไปไม่ถึงแล้ว ไม่ถึง ไม่ถึงแล้ว เอ่อเรดเหรอเรดช่วยหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมันมันถึงไว้มันถึงแต่มันไม่เป็นไรเลยปึ๊บไป ผลักไปหน่อย เออ เออ <laughs> กูจะทำไงวะเนี่ยไอ้ยักษ์ไปอืด โอ้ไม่ถึง ไม่ถึงว่ะ โอ้โหชิบหายแล้วนะครับโอเคขอ replay ใหม่ เมื่อกี้ก็มีความผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ รอบนี้เอาใหม่วะเฮ้ย รอบนี้เราเอาบักรีปีมาด้วยนะครับอ่ารีปีมาก่อนเลยจัดไปครับยิงไปเลยรีปีตูม ระเบิดซะเออไง เรียบร้อยนะ เออด้านหลังเหรอด้านหลังก็ต้องเป็นชักนะครับ ไปน้องชักอัพนี่แน่ ระเบิดตายโหงไปซะเออด้านหลังเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยด้านหลังเรียบร้อยเอ้ยได้ชักกลับมาด้วย มาครับน้องไข่ไปเลยตูมอ่า เรียบร้อยหอยชักตีน มายังเว็บที่สองเลยนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่ายิ่งด่านสูงๆนี่ยิ่งยากขึ้นเข้าไปใหญ่นะครับนะ ไอ้ไอ้ยักษ์เหรอ ไอ้ยักษ์เหรอเนี่ยเดี๋ยวนะ ขอวางแผนก่อนนะผมเอาเป็นน้องดาวกระจายไว้ด้านบนดีกว่าไปป๊อปอะเออ อะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้มึงไม่สะทกสะท้านอะไรเลยเหรอ ชิบหายเลยครับ ไอ้ยักษ์ก็ต้องไปเลยตูมตามไอ้แน่เป็นไง ทีเดียวจอด เฮ้ยได้น้องไข่กลับมาด้วยนะ อันบนนี่ต้องเป็นเรดแล้วล่ะนะครับ ไปเลยน้องเรดไป ฟึบผลักไป แตกตายโหงให้หมดเออเรียบร้อยฮะ มาครับ wave ต่อไป wave ต่อไปเราก็มาเจอกับทีมงานสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ไข่เหรอ เจ๊ไข่ได้ไหมวะเนี่ย อ่าลองดูประมาณนี้ก่อน ปึ๊บอ่านี่ ล้มไหมล้มนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังได้หรือเปล่า เออ เอ้ยเหลือแค่ด้านหลังนิดเดียวนะครับมาเลยครับน้องบอม น้องบอมสวอมกอมปึ๊บไปตรงกลางแม่งเลย เรียบร้อยฮะ มายัง wave สุดท้ายนะครับ เราจะรอดได้หรือเปล่าวะเนี่ย wave สุดท้ายนี้ นี่ น้องวกวนเหรอวกวนไว้ก่อนเดี๋ยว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  ขอชักกระเดวแก้วก่อนนะครับชักตรงนี้เลยไปปึ๊บอ่าล้มไป เออนี่มีการเป่าขึ้นมาด้วยนะครับเออ เป่าไปเป่าไปเอาให้ล้มเอาให้ล้ม เฮ้ยด้านด้านหลังล้ม เรียบร้อยฮะด้านหลังล้มไปเหลือแค่ตรงกลางนะครับน้องวกวนจัดการได้ไหมเนี่ยถึงไหมถึงไหมวกวนปึ๊บเออเรียบร้อย ผ่านผ่านผ่านได้ใช่ไหม ผ่านได้เฉยนะ โอเค very good มากครับผม ไปยังด่านต่อไปกันเลย ด่านต่อไปก็เป็นด่านหนึ่งร้อยสองนะครับ ไหวหรือเปล่าวะเนี่ยในด่านนี้เหรอเราไม่ต้องเอาอะไรไปก่อนดีกว่านะครับนะ อ่ะมาดูซิว่าจะรอดกันหรือเปล่านะครับผม อันแรกต้องเป็นชักเหรอ ชักต้องตัดโคนมันหรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะตรงนี้ก็แล้วกันครับผมชักไปปึ๊บอ่าตัดโคนมันแล้วนะฮะถึงไหมถึงไหมเออไม่ถึงตรงนั้นว่ะเฮ้ยได้ไง เหลือด้านบนนะครับอุ้ยได้ชักกลับมาด้วยแก้ว แก้วฮะแก้ว ตอนนี้เหรอไป ฟึบลงไปเรียบร้อย เหลือด้านบนด้านบนเอาเป็นชักอีกสักครั้งก็แล้วกันนะครับ ชักตรงนี้ไปเลยลูก ไปฟึบอะ โอ้ my god มันลอยอยู่ตรงนั้นได้ไงวะเนี่ย ไม่ฮะน้องดาวกระจายก็ได้อะ เออเรียบร้อยครับผมโอ้มีทั้งหมดห้าเวฟ my god น่าจะไม่ผ่าน เออ ต้องผ่านนี้ได้เว้ยไม่ใช่น่าจะไม่ผ่าน โอเคครับต่อไปก็เป็นเรดเหรอ เรดเดี๋ยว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 มีพี่ยักษ์หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มีเลยต้องระเบิดบอมเหรอ ระเบิดบอมอย่างเดียวตรงนี้ไป ฟึบ ตูมมาเป็นไง เออ โอ้ยเออเออยังไม่หมดอีก น้องไข่อ่ะ น้องไข่ได้ไหมไปน้องไข่ฟิวไข่ล้มไปซะ เรียบร้อยฮะเฮ้ยได้ดาวกระจายกลับมาด้วยว่ะ มาครับ wave ที่สาม มาลุ้นกันดูนะผมว่าจะถึง wave สุดท้ายได้หรือเปล่า อ่ารอบนี้ก็ต้องเป็นเรดนะครับไปอ่าผลักไปให้หมด ฮึบ ตายหมดไหมไม่เหลือครับ เออต้องไว้ถูกอันว่ะ มาครับอันนี้ก็เป็น wave ที่สี่นะครับเอาตัวไหนไปดี เอาเป็นไอหมูเถื่อนก็ได้วะเออยิงไปเออ เออไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> เออ อีกนิดเดียว อะไรนี้มันลอยอยู่งี้ได้ไง เดี๋ยวนะ รอบนี้ก็ต้องเอาดาวกระจายไปนะผมดาวกระจายเหรอตรงนี้ไปนะปุ๊บไปกระจายไปเลยเออ หมดไหม หมดไหม เฮ้ยอีกนิดอีกนิด อีกนิดเดียว เอาชิบหาย มาไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์เอาเอามันมันหล่นแล้วเหลืออีกตัวเดียวเท่านั้น มาครับด้านหลังไปฟิวตูม โอ้มึงยังมึงยังกางร่มได้อยู่อีกเหรอ เดี๋ยวนะ อะ อะ เป็นไงบ้างวะเนี่ยเรียบร้อยครับแพ้ โอ้ my god เอาใหม่ครับผมขอด่านนี้อีกสักครั้งครับผมถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วมารอบนี้เราเอาบักรีปีไปก็ได้สักอันนะ มาเลยบักรีปี รีปีด่านนี้เลยเหรอ ด่านนี้เลยนะผมไปเออ ฟิว ฟึบระเบิดไปซะตูมเออ เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับอ่าเหลือแค่อันบน อันบนนี้เอาน้องไข่ไปก็แล้วกันครับผม น้องไข่เหลิมน้องไข่เหลิมไปเออเรียบร้อยฮะได้ไข่กลับมาด้วยแก้ว มาครับในเว็บที่สอง เว็บนี้ต้องเอาตัวอะไรไปดี พี่ยักษ์เลยเหรอ พี่ยักษ์เลยนะครับ พี่ยักษ์เลยก็แล้วกันโอเคไป ฟึบตูมตามตูมตามตูมตูมตาม ไหนหมดไหมหมดไหมพี่ยักษ์โอ้โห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  สุดยอดไอตัวนี้เหลือตัวนี้ตัวเดียว มึงต้องโดนกับน้องวกวนของเรา มาฮะปึ๊บ ไปฟึบ ลงไป เป็นไงเป็นไงตกไปซะเออตายโหงไปเลยเรียบร้อยฮะ มาครับเวฟต่อไปเวฟที่สามนะครับ Wave ที่สามนี้ต้องใช้นี่เรดเหรออุ้ยรอบนี้เรดน่าจะไม่ได้มั้ง อ่ะลองดูก่อนก็แล้วกันครับผมอ่าเรดไป ฟึบงุยไปเลยเออ เออด้านหลังด้านหลังไม่แตกชิบหายแล้ว บ้าน่ะ อ่า ตรงไหนวะเนี่ยตรงไหนอะตรงไหนอะ <laughs> ตรงนี้เหรอ เอ่อประเดี๋ยวประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไป ฟึบ เออ เอา โอ้ยรอบนี้มาเสียกับด่านนี้เยอะเลยนะครับ ต้องบอมแล้วนะครับไม่ไหวแล้วตรงตรงนี้นะครับต้องบอมเท่านั้นเอ้าเดี๋ยวมันตกเอ้า เอาบักหามมันตก โอ้เสียฟรีๆเลยนะครับที่จริง มันน่าจะตายเลยนะครับถ้าตกแบบนั้นนะครับผม รอบนี้น้องไข่เหรอเอ้ยเดี๋ยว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  น้องชักของเราก็ได้นี่หว่า ห้าสี่สามสองชักกระเดวแปวไปเออเออ หล่นหมดไม่ไม่หมดนะครับ ไม่หมดเหรอ ไม่หมดได้ไง มาครับน้องไข่ น้องไข่ไปเลยตูมเออเหลือแค่ด้านหลังอีกแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ยไม่ผ่านได้เลยโอเคอีกครั้งหนึ่งไปพี่เบิ้มเออเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยจะได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับมาเว็บสุดท้าย รอดได้หรือเปล่า เหลือดาวกระจายอย่างเดียวเหรอ ดาวกระจายไปเลยปั๊บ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 เออ ด้านหน้าหมดไหม ด้านหน้าหมดหมดเถอะ เออแต่เราไม่ได้มา ขอพลังแห่งวิดีโอจงสถิตแก่ข้าขอดูวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับมาครับรอบนี้เราก็ได้เรดมาหนึ่งตัวนะผมมาฟรีๆเลยไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่าโอเคห้าสี่สามสอง action ไป ผลักไปฮึบ ตายหมดเถอะตายหมดเถอะเออ เออ หมดไหมหมดไหมโอ้ยเหลือตัวสุดท้าย บ้าบอจริงเชียวนะครับโอเคตรงนี้ก็แล้วกันไปน้องเรดปื้อผลักไปฮึบ ฮึบ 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 กูแพ้ได้ไงวะเนี่ยอุตส่าห์ได้มาแล้วนะครับโอ้ my god เรียบร้อยครับโดนเจ้าหมูหัวเราะไป โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะผมแค้นกับไอ้หมูมากนะเราไม่สามารถผ่านได้นะผมด่านต่อไปเราค่อยมาลุยกันดีกว่านะผมในคลิปต่อไปเนาะโอเคสำหรับวันนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ